สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านนะครับ จำนวน3เหรียญด้วยกันมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับในเบื้องต้นเรามาดูเหรียญทั่วไปกันก่อนนะครับว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ ก็ ราคาของเหรียญนั้นจะมีมูลค่าสูงก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวน ที่ผลิตปีที่มีการผลิตแล้วก็ ความสมบูรณ์สวยงามของเหรียญนะครับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้ราคาเหรียญนั้นมีมูลค่าราคาสูงแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่มีการใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1928 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปีคริสตศักราช 1928 มีการใช้งานมาแล้วรูปแบบก็ถือว่าเป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับเหรียญขนาดใหญ่ ขอบด้านข้างเหรียญแล้วก็ เป็นเหรียญที่ มีมูลค่าราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูง วันนี้ก็จะมีเหรียญเก่าๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ก็มีการใช้งานมาแล้วนะครับเป็นเหรียญปี 1894 นะครับ ปีคริสตศักราช 1894 ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็มีความบางนะครับมีการใช้งานมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับมูลค่าก็ไม่สูงนะครับ ยังไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมมากเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งถือว่า เป็นเหรียญที่หาง่ายโดยทั่วไปนะครับสภาพก็ไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับก่อนที่จะไปดูเหรียญราคาหลักล้านกันนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ออกแบบลงตัวสวยงามเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1969 นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญปี 1969 ด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญนะครับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับของเป็นประเทศเดนมาร์กนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หาได้ง่ายนะครับ ส่งผลทำให้ราคาเหรียญนี้นั้นมีราคายังไม่สูงนะครับ ก็สามารถพบเจอกันได้โดยทั่วไปนะครับสำหรับท่านที่ ชื่นชอบสะสมเหรียญทั่วไปนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเหรียญที่มีมูลค่าราคา หลักล้านนะครับราคาหลักล้านนั้นจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า แต่ละเหรียญนั้นออกแบบมาทำให้มีการซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับสูงถึง หลักล้านกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกที่ มีการซื้อขายกันนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1881 นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช 1881 ด้านหน้าของเหรียญนะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามสมบูรณ์นะครับ สวยงามสมบูรณ์เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับซึ่ง เมื่อท่านทราบราคาที่ซื้อขายกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเหรียญนี้มีราคาสูงพอสมควรนะครับ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับมาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็ยังคงความสมบูรณ์สวยงามนะครับเหรียญนี้ ซึ่งถือว่า ยังมีเอกลักษณ์ลวดลายต่างๆที่ ออกแบบลงตัวสวยงามนะครับซึ่งราคาที่มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้ตกลงกันซื้อขายกันนะครับ ราคาอยู่ที่ราคาเหรียญละ 1,370,496 บาท 94 สตางค์นะครับ 1,370,496 บาท 94 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาสูงถึง 1,300,000 กว่าบาทนะครับ ท่านใดพบเจอที่ไหนหรือมีอยู่แล้วก็เปรียบเทียบดูกันได้นะครับหรือเซฟรูปเก็บไว้ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาสูงถึง 1,300,000 กว่าบาทนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ พบเจอ โดยทั่วไปนะครับ เหรียญนี้มูลค่าเท่ากับราคาหน้าเหรียญนะครับ ราคายังไม่สูง สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1920 นะครับ มีรูอยู่ตรงกลางด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หาได้ง่ายโดยทั่วไปนะครับ มีสภาพการใช้งานตามกาลเวลานะครับสึกกร่อนตามกาลเวลา ราคายังไม่สูงนะครับ ยังไม่ถึงหลักพันนะครับ ส่วนมากราคาก็เท่ากับราคาหน้าเหรียญนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีการผลิตมา มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เอกลักษณ์ก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศที่มีการผลิตนะครับ เหรียญปี 1988 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี 1988 ขอบด้านข้างเหรียญมีการ ปั๊มหรือ เป็นอักษรด้านข้างด้วยนะครับ เป็นเหรียญที่มีขนาดหนาพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการออกแบบตรง ด้านข้างเหรียญด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับ มีบางประเทศเท่านั้นที่ มีอักษรอยู่ขอบด้านข้างของเหรียญนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1979 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญขนาดใหญ่ มีความสวยงามในตัวนะครับ เหรียญนี้ขอบด้านข้างไม่มีการ ประทับตาอักขระอะไรต่างๆนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับ ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ หลายๆท่านก็พบเจอมาแล้วนะครับ ราคายังไม่แพงนะครับ เดี๋ยวหลังจากเหรียญนี้นะครับ เรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านกันนะครับ เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ถือว่ามีเอกลักษณ์สวยงามนะครับ แต่ว่า บนพื้นเหรียญมีรอยขีดข่วนแล้วนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1975 นะครับสำหรับเหรียญนี้ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญลวดลายสวยงามมากนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ บนลวดลายบนพื้นเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ขอบด้านข้างนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านกันนะครับ ว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งเหรียญต่อไปนะครับ ก็มีมูลค่าราคาสูงถึง 1,400,000 กว่าบาทนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญดังกล่าวนะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1889 นะครับ สำหรับเหรียญนี้ด้านหน้าของเหรียญ ยังไม่มีการใช้งานนะครับ ลวดลายต่างๆบนพื้นเหรียญยังคงสมบูรณ์สวยงามนะครับ ด้านหน้าของเหรียญด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ หลายๆท่านที่เข้ามาติดตามช่องนี้ก็จะเห็น เหรียญในทุกๆวันนะภาพจะติดตานะบางท่านก็ ไปดูในเพจต่างๆบางเหรียญนะครับบางเหรียญก็จะไม่เหมือนเหรียญต้นแบบนะครับ ทำให้ราคานั้นไม่สูงนะครับซึ่งเหรียญต้นแบบอย่างที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญจริงเหรียญแท้ที่ มีการผลิต มาจริงนะครับในปีนั้นๆนะครับอย่างเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปี 1889 นะครับ ซึ่งก็มีการผลิตมาจริงเอกลักษณ์ลวดลายต่างๆก็จะสวยงามนะครับแม้กระทั่งวัสดุอุปกรณ์ที่ มีการสร้างนะครับหลายคนก็ มองได้และบ่งบอกแบ่งแยกออกได้นะครับว่าเหรียญ แท้เหรียญที่มีการผลิตจริงนั้นจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราก็จะ ได้ประโยชน์และได้ ข้อมูลต่างๆไปที่ถูกต้องนะครับซึ่งก็มีการซื้อขายกันราคาหลักแสนหลักล้านนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็ได้มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา 1,422,113 บาทนะครับ ราคาเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 1,422,113 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงอีกหนึ่งเหรียญนะครับสูงถึง 1,400,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปชุดต่อไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีเอกลักษณ์อีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นของอินเดียนะครับมีสภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ เรามาดูลวดลายบนพื้นเหรียญนะครับ เป็น บ่งบอกถึงประเทศอินเดียได้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1989 นะครับปี 1989 ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญครับ ขอบด้านข้างเหรียญครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ยังหาได้โดยทั่วไปนะครับราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูง หลายๆท่านก็สามารถสะสมไว้ได้นะครับ ความชอบส่วนตัวเหมือนตัวผมเองนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เป็นเหรียญปี 1971 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปีคริสตศักราช 1971 ขอบด้านข้างเหรียญครับ เหรียญนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ดูขอบด้านข้างท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เหมือนมีเม็ดไข่ปลานะครับ ถือว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวสวยงามนะครับ เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ มีน้ำหนักพอสมควร วัสดุการผลิตการใช้งานนะครับ แต่ราคานั้นก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคายังไม่สูง พบได้โดยทั่วไปนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญเหรียญสุดท้ายก่อนที่จะไปชมเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านกันเหรียญสุดท้ายนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีภาพรวงข้าวนะครับ ไม่ได้ออกแบบอะไรที่หวือหวาสักเท่าไหร่ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1999 นะครับสำหรับเหรียญนี้มูลค่าก็เท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ เป็นรูปรวงข้าวนะครับ ก็สามารถพบเจอได้โดยทั่วไปนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ ไม่ถึงหลักพันหลักล้าน ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หาได้ง่ายนะครับ มาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านเหรียญสุดท้ายของคลิปนี้นะครับของคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าทางช่องของเราก็จะมีมานำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ นี่เป็นเหรียญสุดท้ายที่มีมูลค่าราคาสูงหลักล้านนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1891 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญปี 1891 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ พื้นผิวอาจจะมีรอยบุบรอยช้ำรอยขีดข่วนอะไรต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ราคาเหรียญนั้นลดน้อยถอยลงเลยนะครับ มีแต่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และ แนวโน้มในอนาคตก็จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้นั้นได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 1,151,886 บาท 23 สตางค์นะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาสูงถึง 1,512,886 บาท 23 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็ดูกันครบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จำนวนเหรียญที่มีมูลค่าราคาล้านกว่าบาทจำนวน3เหรียญนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามในคลิปหน้านะครับแล้วก็บอกต่อบอกเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะครับ จะได้ ช่วยกันดูว่า เหรียญที่บ้านของตนเองมีหรือเปล่านะครับก็สามารถมาเปรียบเทียบดูกันได้ทางช่องของเรานะครับ ดูบ่อยๆจะได้ติดตานะครับเพราะว่าดูเหรียญแต่ละที่แว็บเดียวก็น่าจะรู้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้แน่นอนหรือว่าเหรียญอย่างไรนะครับ ก็ขอให้ติดตามช่องของเรานะครับดูทุกวันก็ จะแยกออกได้ว่าเหรียญดังกล่าวนั้นจะมีมูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับดูแว็บเดียวก็จะติดตาว่า เหรียญนั้นออกแบบมาเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับแบ่งแยกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ